ป้ายยามาอีกแล้วนะครับ วันนี้มีน้องเขาจะมาแนะนำลำโพงบลูทูธ ราคาจิ๋วแต่เสียงจะแจ๋วไหมก็ต้องขออนุญาตโทรไปหากันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยครับน้องอะไรครับผม
อ่าน้องนิ่มนะคะ
น้องนิ่มนะครับวันนี้จะมาป้ายยาอะไรกับเราทางหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ครับผม
ป้ายาจรวด เอ้ยไม่ใช่
อืม โอ๊ยเอา
ป้าย
เอาตอนนี้เรื่องของมนุษย์ต่างดาวยิ่งยิ่งเป็นประเด็นอยู่นะอืม ยู เอฟ ยู เอฟ โอ เหรออืม เราเกริ่นกันไปแล้ว
เป็น
อ่าเป็นโลงพัม ลำโพงนะครับผม
เออลำโพงบลูทูธค่ะ
อ่า เห็นบอกว่าเป็นราคา เอ่อกระทัดรัดมากเลยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ
อ่ะตัวนี้อ่าเรามาเริ่มป้ายยากันดีกว่าครับเผื่อเพื่อนๆที่สนใจฟังเราอยู่น้องนิ่มจะมาป้ายยาลำโพงบลูทูธยี่ห้ออะไรนะครับผมอันนี้
เค ที เอฟ
อ่า
หนึ่งพันแปดร้อย
อ๋อเป็นรุ่น เค ที เอส หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ อย่างเงี้ยเหรอครับผม
ใช่ค่ะ
อ่า
หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์
เอ๊ะเราเราเอ่ยว่าราคาตัวเนี้ยมันจิ๋วกระทัดรัดบอกราคาก่อนได้ไหมครับประมาณเท่าไหร่ครับผม
ที่จริงแล้วสามร้อยสี่สิบห้าแต่ซื้อมาสองร้อยสิบสองค่ะ
สองร้อยสิบสองนี่รวมค่าส่งด้วยใช่ไหมครับผม อ่า
ใช่ค่ะ
เพราะว่า ต้องบอกว่าเพื่อนๆไม่ต้องห่วงครับน้องนิ่มส่งลิงก์มาให้เราแล้วพี่เข้าไปดูวันนี้เห็นเหลืออยู่ร้อยกลางๆเองครับผมฮะ
ว้าว
โอ้ร้อยกลางๆเองคือเออ เห็นเขาบอกเป็นลายไม้ด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่ค่ะ เป็นลายไม้
อ่าลักษณะลักษณะรูปร่างเป็นไงเออตัวนี้
เป็น ลักษณะสี่เหลี่ยม แล้วก็จะมีดอกอยู่สองดอก
อ่า เอ๊ะเขาบอกเขาบอกสี่นะในในนั้นบอกมีสี่ดอกอ่าแต่น้องนิ่มบอกน่าจะออกสองฝั่งใช่ไหมอย่างนี้
ค่ะ มีสองฝั่งนะคะ
อ๋อมันออกสองฝั่งเหรออ่า แล้วตัวนี้มีปุ่มให้กด ยังไงมั่งตัวนี้
มีอยู่สี่ปุ่มด้วยกัน
อ่ามี อ่า
ก็จะมี
เฮ้ย ครับ
ปุ่มเปลี่ยนโหมด
อืมปุ่มอ๋อปุ่มเปลี่ยนโหมดแสดงว่ารองรับทั้ง ยู เอส บี ทั้งการ์ดด้วย รองรับ
ใช่
เอฟ เอ็ม ไหมตัวนี้น่าจะด้วยนะ
ด้วยค่ะด้วย
อ่า เริ่มคุ้นๆแล้วเพื่อนๆอ่ะแล้ว
อ่า
ตัวนี้เห็นบอกว่ามีความจุแบต สองพันสี่ร้อย มิลลิแอมป์อ่า แสดงว่าตัวนี้แบตมันอึดไหมครับตัวนี้
สุดค่ะตอนนี้ใช้มาสามวันแล้วยังไม่หมดเลย
อ่าใช้มาสามวันแล้วไหนไหนอ่าพอพอเปิดอะไรให้เราฟังเป็น เอฟ เอ็ม หรืออะไรใส่การ์ดหรือเสียบแฟลชไดรฟ์ไว้ไหมครับตอนนี้เปิดสักเจ็ดวินาที อ่า
สไลด์ อยู่กับอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
อ่าอ่าไหนลอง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 เปิดให้เราฟังนิดนึงคุณภาพเสียงเป็นไงลำโพงร้อยกว่าบาทสองร้อยเนี่ยครับคุณ อ๋ออันนี้คือเปิดใช่ไหมครับเสียงเปิดเป็นอย่างนี้
ใช
อ่า
่ เดี๋ยวขอได้
โอ้โหอ่ะลองหยุดก่อนหยุดก่อนครับกดหยุดก่อนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะโดนลิขสิทธิ์เดี๋ยวเราจะโดนลิขสิทธิ์ หยุดก่อนครับหยุดก่อนครับ อ้าว แหม YouTube ครับอ่า เอ่อเกินเจ็ดวิไปนิดหน่อยไม่ว่ากันนะหืม คือคือเดี๋ยวนะเอ๊ะคล้ายๆ แต่ต้องต้องถามรูปทรงก่อนว่าใช่ตัวเดียวกันกับที่น้องไอซ์ไอซ์ถามวัฒน์เคยมาแนะนำไหมหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ ฮะ ตัวนี้ตัวนี้มีขาข้างล่างไหมเป็นสี่ขาไหม
ไม่ใช่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่คนละตัวกันน่ะแล้วคือมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้
เป็น
ยาวๆหน่อยหรือว่าแบนๆหรือว่าหนาๆตัวนี้ครับ
ยาวๆหน่อย
ยาวๆหน่อยแต่แต่ไม่มีขาขึ้นมาจากข้างล่างใช่ไหมครับผม
ไม่มีขาค่ะ
ไม่มีขานะเพราะอ่า
เป็น ตัวเขาเรียกอ่า ที่กันกันลื่นนะคะ
อ๋อเอองั้น โอ้โหแสดงว่าลำโพงราคาร้อยถึงสองร้อยเนี่ยมีให้เลือกหลายรุ่น ตรงนี้ในตรงนี้ในสเปคเขาบอกใช้ลำโพงถึงสี่ดอกนะครับผมอ่า
ใช่
ซึ่ง เราฟังจากตรงเนี้ยเราฟังผ่านน้องนิ่มเปิดอยู่ข้างๆที่ผ่าน Messenger ที่เราคุยกันเนี่ย เสียงมันก็จะออกมาได้ประมาณระดับหนึ่งเอาเอาที่น้องนิ่มฟังมาตลอดสามวันเนี่ย ความรู้สึกของ ลำโพงร้อยกว่าบาทสองร้อยแล้วเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยเขาบอกว่าเชื่อมได้ระยะทางไม่มีสิ่งกีดขวางได้ถึงสิบเมตรเนี่ยอ่าไม่เขาไม่ได้บอกด้วยเป็นบลูทูธสี่บลูทูธห้าบลูทูธ ห้าจุดหนึ่ง สอง สามเนี่ยอ่า อันนี้ใช้แล้วเป็นไงตอนนี้ตอนนี้เสียงเอาเสียงก่อน
ก็คุณภาพเสียงก็ถูกใจ
อ่า
ดังมาก
เบสมาไหม
เบสเบสนั่น
โอ้แน่นอยู่
ออกแบบทั้งเบสทั้งกลองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม แล้วแล้วเวลาเปิดเนี่ยมีมีเสียงอย่างนี้ไหม เบาหน่อยเบาหน่อยน้องนิ่มเบาหน่อยมีไหม
<laughs> มีค่ะเพื่อนเพื่อนเพื่อนตกใจเมื่อวานนี้
อ๋อ โอ้ ตัวตัวนี้ลิงก์ที่ให้มาเป็น Lazada หรือ Shopee ครับตัวนี้ อ่า
เป็น Lazada ค่ะ
อ่าก็แล้วแต่ว่าใครจะไปหาได้ราคาไหนมีค่าส่งหรือเปล่าใช่ป่ะครับผมตรงนี้ก็แล้วแต่นะราคาประมาณร้อยปลายๆสองร้อยต้นๆแล้วแต่ว่าจะหาได้ถูกสุดเท่าไหนนะครับผมอ่า
ใช่ค่ะ
อ่าแล้ว
มีคูปองให้ลดด้วย
การการควบคุมเนี่ยมันควบคุมยากมากมีปุ่มเปลี่ยนโหมดแล้วอีกสามปุ่มก็คือปุ่ม Play Pause เพิ่มลดเสียงใช่ไหมครับผม
ลดเสียง
อ่า
ลดเสียงกับถอยหลังก็จะอยู่ด้วยกันค่ะ
อ่า
เดินหน้ากับเพิ่มก็จะอยู่ด้วยกัน
ลดเสียง อ๋อคือคือถ้าเรากดทีเดียวมันเป็นมันเป็นเพิ่มเสียงหรือว่ามันเป็น เปลี่ยนมันเป็นถอยหลังเดินหน้าครับผม
ถอยหลังเดินหน้าค่ะ
อ๋อถ้าอยากจะเพิ่มลดเสียงต้องกดค้างเหรอครับผม
ใช่ค่ะกดค้าง
แล้วปุ่ม play ก็คือไว้ใช้ play pause เห็นเขาบอกรับสายโทรศัพท์ก็ได้เหรอครับผมตัวนี้
ใช่ค่ะรับสายโทรศัพท์ได้ลองลองแล้ว
เอ่อเพื่อนคุยกับเพื่อนแล้วเพื่อนบอกมาเสียงโอเคไหมพอได้หรือเสียงกระป๋องตัวนี้
เดี๋ยวโอเคค่ะ
เสียงโอเคนะโอ้ในราคาร้อยกว่าบาทสองร้อยเนี่ยเพื่อนๆ ก็ใครที่เหมาะกับการซื้อเจ้า เค ที เอส หนึ่งพันแปดร้อย อย่างนี้ไปใช้ครับผม อ่า
อืม
แม่ น้องนิ่มต้องเลือกให้พี่แล้วเพราะว่าของอยู่ที่น้องนิ่มพี่ไม่ได้จับเลยก็เลยต้องให้น้องนิ่มเป็นคนแนะนำ อ่า
ใครดี
อืม
<laughs>
ก็เอาคนที่อยากได้อะเนาะใช่ไหม
ใครอยากได้ก็
ก็จัดไป
เกิดเลยใช่
อืมเก็บเงินปลายทางได้ไหมตัวนี้ อ่า
เก็บได้ค่ะได้หมดเลย
อ้าว แล้ว น้องนิ่มเท่าที่ฟังอ่า เอฟ เอ็ม อย่างเงี้ยหรือเอ่อ จะเป็นโหมดการ์ดกับแฟลชไดรฟ์เนี่ยไม่ค่อยน่าจะมีปัญหาเนาะก็ใส่การ์ดเสียบแฟลชไดรฟ์ก็เล่นได้แต่ เอฟ เอ็ม เนี่ยรับคลื่นได้ดีไหมตัวนี้เท่าที่ฟัง
อันนี้ยังไม่เคยทำค่ะ
อ๋อยังไม่ได้ลองเปลี่ยนโหมด เอฟ เอ็ม อ่ะเนาะใช่ป่ะ อ่า
ค่ะค่ะ
แล้วตัวตัวนี้ต่อแบบต่อสายได้ไหม สามจุดห้า มีไหมครับผมตัวนี้
ตัวนี้ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มีนะครับเท่ากับว่า Bluetooth ได้ ที เอฟ card ได้ ยู เอส บี ได้อ่า
ใช่
อ่าก็แล้วก็ เอฟ เอ็ม ได้สี่โหมดกับราคาประมาณสองร้อยบวกลบแล้วแต่คุณจะหา อ่าตรงนี้ได้ แน่
ค่ะ
ก็ ถ้าเต็มห้าให้กี่ดาวสำหรับ เรื่องของราคานี่บอกน่าจะเต็มห้า ห้าดาวสำหรับน้องนิ่มแล้วล่ะแต่ถ้าคุณภาพเสียงน้องนิ่มว่าห้าดาวน้องนิ่มให้กี่ดาว
ให้ห้าดาวเลยค่ะเพราะว่าถูกใจหนูมาก
โอ้ให้ห้าดาว อืมคือเราไม่ต้องไปซื้อราคาแรงมากแต่แรงขับเนี่ยเปิดดังเราอยู่ในห้องพักเนี่ยดังเต็มลั่นห้องแน่นอนนะ
ใช่
โอเคครับผมก็เพื่อนๆก็อ่าใครที่อยู่ใกล้น้องนิ่มอ่าก็ลองไปขอขอสัมผัสจับได้นะเออเดี๋ยวเพื่อนๆมาแวะที่ห้องห้องพักกันเต็มเลยแน่เลยอ่ะ กับสองคืออ่า ถ้าใครที่เป็นสายอยากลองซื้อเป็นของขวัญให้กับเพื่อนเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยอ่าก็ก็น่าสนใจเนาะใช่ไหมกับในราคานี้
ใช่ค่ะน่าสนใจ
เอ๊ะแล้วปุ่มเปิดปิดนี่ตัวนี้ทำไงอ่ะปุ่มเปิดปิดตัวนี้ อ่า
เป็นสวิตช์ค่ะ
อ๋อเป็นสวิตช์ดันดันแก๊กๆใช่ไหมครับผมอ่า
ใช่ดังกระจกเลย
อ๋อโอเคครับผมแล้วเสียบชาร์จเป็นไงสายชาร์จเขาให้มาพร้อม
สายชาร์จให้มาพร้อมเป็นสายชาร์จไทย
ไทยไหนไทยไหน
น่าจะเป็น
เป็นแบบเป็นแบบมีเป็น
เป็นจุดๆอะค่ะ
อ๋อขอไข่ขอไข่โอ้ยังเป็นไมโคร ยู เอส บี อยู่อ่าก็คือหัวที่มันมี ตุ่มๆอยู่ขึ้นมาสองตุ่มใช่ไหมอ่า
ค่ะ
อ่า ก็เป็น ไมโคร ยู เอส บี ให้ก็คือในกล่องก็คือแกะออกมาจะได้ลำโพงตัวนี้หนึ่งอันสายชาร์จหนึ่งอันแล้วก็คู่มือที่เราไม่ค่อยได้อ่านใช่ไหมครับผม
ใช่
มีมีอะไรแถมให้อีกครับในนี้
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่ไม่แถมใจให้กับหนุ่มๆที่ไหนเหรอครับผมอืม นั่น แม่มีเขินตอนนี้ดูครับน้องนิ่มหน้าแดง บอกแฟนหนูอยู่
ไม่ไม่ใช่แล้ว
อ๋อไม่ไม่นะโอเค ก็นะก็ขอบคุณน้องนิ่มมากเลยไม่ไม่ได้สนทนากันพักหนึ่งแล้วแล้วน้องนิ่มใช้ชื่อใน Messenger ทักมาพี่เอ๊ะใครเอ่ยคนนี้พี่ก็ยังงงๆอยู่ว่าใครแต่พอได้คุยปุ๊บอ้าวน้องนิ่มนี่เองนะครับผมก็อากาศตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยพอบอกได้ไหมฝุ่นเยอะไหมอ่าอันนี้
โอ้ร้อนมากเลยค่ะที่เพชรบุรี
แล้วฝุ่น ฝุ่นเยอะไหมฝุ่นเยอะไหมตอนนี้
ฝุ่นที่เพชรไม่มีนะคะ
อ๋อที่เพชรไม่มีฝุ่นนะครับผมเออโชคดีไปแต่กรุงเทพฝุ่นเต็มเลยก็ ก็โชคดี
กรุงเทพฝุ่น
อ๋อตอนนี้ปิดเทอมแล้วนะครับอ่ะเอาเป็นว่า ปิดเทอมเลยมีโอกาสมาป้ายยากับเราสงสัยเราจะได้ให้น้องนิ่มป้ายยาอีกทีก็คือปิดเทอมรอบหน้าวันนี้ลาไปก่อนแล้วครับรออีกทีก็ปิดเทอมรอบหน้านะครับขอบคุณครับน้องนิ่มครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ